หมาแล้ว
ยิงรถมาแล้ว
<laughs> นอนเนี่ยให้นอนเฮ้ย
โดดสิโดดโดดเลย เอามัน
จะได้รถเขา
รถเขาจะบุบเหรอ
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน
เขาจะจอดให้เราไหมเนี่ย เอาบีบแตรให้ที่หนึ่งด้วย เอฟ ซี ที่หนึ่งมะเนี่ย
เอฟซี เยอะแล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถมาอีกแล้วเอง เอานี่ก็บีบแตรอีกอะไรเนี่ยโอ้ยมันจะดังอะไรขนาดนั้น
น่า เห็นไหม เห็นไหมศาลพระภูมิไหม
ก็เห็นเป็นศาลพระภูมิเหรอ
เดี๋ยวรถยนต์มาอีกแล้ว
โอ้ที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหมุนตัวก่อน
อ่ะ
จะได้รีวิวไหมเนี่ย
อ่ะยืนตรงนั้นเลยยืนตรงนั้นเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เต็มเต็มเลย
ชีวิตผมยังไปได้ไกล
อ่า อ่ะ
เราอยู่ที่ไหนที่หนึ่ง
อันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
นี่นะ
อ่ะ
อำเภอเมืองลพบุรี
ใช่
จะพามาทำอะไร
พามาดูที่งามๆสวยๆโบ้งๆเลย
เนี่ยนะ
สั่งตรง
แปลงนี้นะ
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้
เอ้า
อันนี้คน คนในเมืองเขาซื้อไปแล้ว
อ๋อเขาซื้อไปแล้วอ๋ออันนี้แปลงตรงข้าม
เออ อันนี้สิบกว่าไร่เหมือนกัน
อ่าที่จะพามาดูแปลงไหน
อ่า นี่ป่ากล้วยนี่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 เห็นเห็นต้นกล้วยนี่นี่ธงนี่
ไหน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  ธงนี้
อ่า
อ่า
ยาวไปสุดป่ากล้วยโน้น
นู่นเลยนะสุดปากกล้วย
จะมีธงอีกประมาณเก้าสิบเมตร
อ่าแล้วลึกล่ะ
ลึกโอ้โหสองร้อยเมตรสิ
นู่นเลย
อ่าสอง
ท้ายสุดนู่นเลย
สองกระทงนู่นถึงกล้วยข้างหลังนี่อีก
สองสองกระทงคืออะไร
กระทงหนึ่งคือล็อกหนึ่ง
หนึ่งช่อง
หนึ่งช่อง
สองช่องอ๋อ
อ่า วันนั้นโดนไปโดนไปหนึ่งกระทง
หนึ่งกระทง
อ่า
จับลูกแมวเขาไปขาย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเอายังไงแล้วมันอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไร
อำเภอเมืองบอกไปแล้วอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
อำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ลพบุรี
ลพบุรี
อ่า
ไกลจากกรุงเทพไหมเนี่ย
กรุงเทพเนี่ย อ่าท่านมาตรงไหนไม่รู้ละอ่าผมเอาที่ดอนเมือง
อ่า
หนึ่งร้อยสิบกว่ากิโล
ดอนเมืองวันนี้ร้อยสิบกิโล
อ่า
ข้อดีคือติดถนนอย่างนี้
ใช่
ติดถนนกี่ด้านนี่ที่หนึ่ง
ถนนทั้งหมดนะสามเส้น
เส้นไหนบ้าง
เออเส้นเนี้ยลูกครึ่งเนี่ย
ลูกครึ่งยังไงลูกครึ่งยังไงอะไรลูกครึ่ง
ลาดยางกับคอนกรีตอ่ะลาดยางคอนกรีตนะ
เออข้างหน้าเป็นคอนกรีตเหรอ
<laughs> ใช่
ตรงนี้เป็นลาดยาง
อ่า
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดินไปพาเดินดูด้วย
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ่า
อันนี้หนึ่งเส้นแล้วไหนอีกที่หนึ่ง
อันลูกลังข้ามคลองไป
ลูกรังคือหน้าที่เราอีกหนึ่งเส้น
อ่า
แล้วไหนอีกเส้นหนึ่ง
อีกเส้นหนึ่งอยู่ท้ายสุด
แสดงว่าข้างหลังก็มีลูกรังอีก
อ่า
โอ้โหมันจะติดอะไรกันนักหนา
เขาเรียกว่าการระบายน้ำดีที่นี่
เขา
ทำการเกษตรดี
ทำทำทำทางเส้นทางวิ่งไปเยอะ
อ่า
แล้วจะมีคลองมีอะไรผ่านไหมเนี่ย
ก็นี่ไงเนี่ยคลองเนี่ยเนี่ย
ไหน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  เอามีอีกเหรอ
ใช่
เอาผมมองไกลๆนึกว่าถนน
อ่ะเป็นคลองเป็นคลองปุ๊บเป็นถนนถนนปุ๊บเป็นเขาเรียกอะไรนะลำรางหน้าที่เราอีก
โอ้มีรอบทางเลย อันนี้น้ำยังไม่มาถ้าน้ำมานี่ก็เต็มปิบเลย
อ่ะ ใช่
อ่าไปเดี๋ยวที่พาเดินหน่อย
อ่ะเดินข้ามนี่เดี๋ยวผมข้ามสะพานดีกว่าหรือ
เอาแล้วแล้ว
หรือไม่ไม่ข้าม
เอาเอาเอาไปตรงผมอยากเห็นไอ้ลูกครึ่งอ่ะ
อ๋อไป
สักหน่อยสักหน่อยที่อื่น
เอาได้ แล้วครึ่งลูกครึ่ง
ที่อื่นเมื่อคืนฝันอะไรถึงใส่ชุดนี้มา
<laughs> ลูกครึ่งเหมือนกัน
ลูกครึ่งเหมือนกัน
อ่า
ข้างบนครึ่งอะไร
<laughs> กระบวนไทยไทย
ชายชายข้างล่าง
อ่ะ ไอ จาเมกา
จะไม่กล้า
อ่า
อ๋อเวลาไปที่อื่นไปไหนเขาต้องถามว่าลูกครึ่งหรือเปล่า
อ่า
คนดีครึ่งคนบ้าอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ใช่
เกี่ยวไหม
<laughs>
เอาแล้วทำนนทำไมเขาทำอย่างเงี้ยที่อื่น
อ่างบประมาณมันคนละปีไงอ่า
อ๋อ
เดี๋ยวปีงบประมาณต่อไปเนี่ยเขาอาจจะ
รถทำมา อะไรนะรัฐบาลไอ้อะไรนะงบประมาณคนละปี
อ่า
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีอ่ายุคนี้เป็นยุคของใครอะไรเงี้ยอ่าสมมติผมอยู่อยู่การเมืองเอ้ยเส้นนี้อาราดยางก่อนนะ
อ๋อ อ๋อ
พอผมออกจากการเมืองคนใหม่มาเอ้ยเอาคอนกรีตนะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่าก็เลยมันก็เป็นอย่างงี้ อ่า
ทำไมไม่คุยกันล่ะ
โอ้ จะแนะปล่อยก็เถอะ
ปล่อยเขานะไม่พูดถึงนะ
อ่าไม่พูดถึง
เดี๋ยวพูดถึงเดี๋ยวเราซวย
อ่า
เดี๋ยวที่ไหนๆถึงมาตรงนี้แล้วก็เดินมองดูหน้าที่ซะหน่อยแล้วกัน
อ้าวนี่ไง
นี่ยังไม่ได้รีวิวหน้าที่เลย เดี๋ยวเขาจะท่านผู้ชมก็จะบอกกูเสียเวลามาดูอะไรเนี่ย
<laughs> เสียเวลาดูถนนอย่างเดียวไง
อ่าเอาสักหน่อยสักหน่อยแล้ว
อ่านี่ป่ากล้วยเลย
ไหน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 
นี่กล้วยเลาะ
หมดนี่เลยกล้วยมันมีอยู่ข้างหน้าหน่อยเดียว
เลาะมาเลย อ่า
อ้าวที่หนึ่งหลอกท่านผู้ชมอีกแล้ว
โน่นกองนู้นก็มี
เอาที่น้ำท่วมมาขายเหรอ
อืมเขาเกียมน้ำใส่จะไถทำนา
จริงอ่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูสักหน่อยดิ
ได้
เดี๋ยวขอดูตรงไอ้อะไรขอบที่หน่อย
อ่ะเราสุดประตูน้ำพอดีนะประตูน้ำเสื้อ
เออที่ดึง นี่มันกรุงเทพเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันมีประตูน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ประตูน้ำโพลี่อะไรนี่เออประตูปิดเปิดระบายน้ำ
ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อเขาไม่พูดให้เคลียร์ผมก็แหมไม่ทันเลย
เออคนคนบ้านๆเขาจะพูดเนี่ยประตูน้ำ
ประตูน้ำผมก็แวบไปนู่นเลยไง
ดูเออ อ่า
ประตูน้ำนี่อยู่หน้าที่เรา
ใช่ คลองเขาเรียกคอนกรีตเนี่ยยาวไปเลย
ยาวไปเลย
อ่า
ตรงไปนี่ไปอยุธยาก็ได้
ไปแล้วมันจะมีทางแยกซ้ายกับขวาอ่ะซ้ายเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านใหญ่ๆนู่นเห็นไหม
อ่า อันนั้นเป็นหมู่บ้านใหญ่
อ่า
ขวาออกไปทางอยุธยาได้
ได้
อ่า
หรือถ้าไปสุดอีก ขวาอีก
เส้นนี้มาทางไหนใกล้สุด
อ่าเส้นนี้นะ แนะนำเลยถ้ามาทางเส้นสายอ่างทองก็ได้เส้นอ่าสายเอเชียอ่างทองก็ได้
ได้หมด
มาบ้านแพรกอยุธยาใช่ไหม
อ่าแปลงนี้อยู่ใกล้กับอะไรบ้าง
เลี้ยวเข้ามานี้ ที่นี่อยู่ใกล้ลพบุรีคือโรบินสันลพบุรี
จับพิกัดเอาแล้วกัน
ประมาณแปดกิโล
อ่าบวกแปดกิโลมาถึงนี่จากโรบินสันลพบุรี
อ่า ครับผม
ธงชมพูนะไม่ใช่ตึง
นั่นนะครับนั่นน่ะนะ
อ่านั่นคือหน้าที่เรา
อ่า
เดี๋ยวดูความลึกหน่อยดิ
โอ้เห็นล่ะ อ่ะเห็นไหมนู่น ถ้าท่านไม่รู้ธงชมพูนู้น
ท้ายนู่นเลยไอ้พุ่มไม้ใหญ่ๆนู่นเลยนะ
อ่าแต่ถ้าท่านมาเอ้ยทางนี้เส้นนี้ไม่สนไม่ชอบละวิ่งอ้อมไปหน่อยอ้อมไป
ก็ไปได้หมด
<laughs> ไปเข้าลูกลังอ่า
อ่า ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวที่อึ่งมาอ่าถ้าท่านมาเนี่ยเดี๋ยวที่อึ่งพาไปชม
ใช่
พาหลงได้หมดเลย
หลง
สบาย
มาช้ายังหลงเลย
อ่า
ไปเข้าซอยเลยเราไปอยู่หมู่บ้านกันนู่น
ปกติหลงหลงหลงบ่อยไหมหลงผิดหลงถูกอะไรเงี้ย
หลงผิดหลงถูกหลงเส้นทาง
อ๋อหลงเส้นทาง
อ่า
นึกว่าหลงอะไรอย่างนั้น
ใช่ <laughs> หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคตนั่นน่ะ
หลงบ้านมีไหมหลงบ้าน น่าคมซะด้วยอ่ะไปเข้าดูหน้าที่หน่อย
อ่า <laughs> ได้
เดี๋ยวจะไม่ถึงซะ
ข้ามข้ามคลองเลยไหม
อ่ะที่ถึงไปได้ผมก็ไปได้
<laughs>
อ่ะแล้วจะข้ามยังไงอะที่
นี่นี่สะพานนั่น
ปกติเนี่ยถ้าไปตรงเนี้ยมันจะอ้อมไปทางฝั่งนู้นได้มันมีสะพาน
ครับ อ่า
จากนี้สักสักสี่ร้อยเมตรได้เนาะ
ได้
สี่ห้าร้อยเมตรอะไรนั่นแหละ
อ่า
อ้อมมาได้อ่าแต่ปกติอันนั้นคนปกติเขาเขาข้ามกัน
ครับ อ่า
อ่าถ้าเกิดมาที่อื่นล่ะ
ไม่ปกติ
อ่างั้นไปทางไม่ปกติ
<laughs>
เพราะฉะนั้นดูไว้อะไรที่ไม่ปกติจะได้ไม่ต้องทำตามใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาทำสะพานข้ามหน้าที่เลย
อ่า
อ่าเป็นสะพานไม้เล็กๆก็
ออกเป็นสะพานไม้
อ่า
รถสิบล้อข้ามได้ไหม
ไม่ได้เอาไว้คนเดินเดินอ่า
ไม่ได้ไม่ได้นะ แปลงนี้ผมมองแล้วเหมาะทำเป็นโคกหนองนานะ
เอ้าเอ้า พูดตรงๆเลยแปลงต่อไปเนี่ยเขาทำเนี่ยเลยเข้าไปเขาก็ทำ
ทิ้งรถมาอีกแล้ว
ปล่อยเขา
บีบแต่ไหม
อันนี้ไม่บีบไม่บีบ
ไม่บีบ ต้องต้องอย่าให้บีบที่อื่นต้องนอนดิ
อ๋อ
บีบแน่นอนบีบทุกคัน บางคันนี่ไม่เห็นก็ไม่บีบนะ
ไม่บีบทับแอบ
ผ่านไปเลย แถวนี้อะไรนะถึงว่าอะไรนะโคกหนองนาอะไรนะ
โคกหนองนาเนี่ยกำลังผุดผุดเลยผุดเลย
ตรงไหน
ทั้งข้างในหกไร่กว่า
เอาง่ายๆเลยดินแดนแถบนี้คนส่วนใหญ่คนกรุงเทพแล้วคนที่อยู่ต่างประเทศอ่าซื้อเก็บไว้เพื่อจะมาทำโคกหนองนาอ่าพอโคกหนองนามันมาปุ๊บความเจริญก็มา
อ่ะ ใช่ อ่ะ ครับ อ่า อ่า
เมื่อความเจริญมาน้ำไฟก็มาชุมชนก็มาแล้วค่อยเข้าเข้ามาอยู่ตอนที่เขาเกษียณ
มา ใช่ อ่า
อ่าเกษียณนี่ไม่จำเป็นต้องหกสิบเนาะ
ไม่จำเป็น
บางคนบอกเบื่อเบื่อสี่สิบก็ได้
ได้
ห้าสิบก็ได้
อ่า
หกสิบก็ได้เจ็ดสิบก็ได้
ใช่ แล้วแต่
แล้วแต่จะเกษียณตอนไหนก็ว่ากันไป
อ่าถ้ามีแรงก็เอามา
อ่าบางคนก็บอกเบื่อกรุงเทพจังเลยช่วงนี้มีแต่โควิด
อ่า
มีแต่ฝุ่นอะไรเต็มไปหมดนะ
มาเลย อ่า
ก็ลองดูลองดู
ลองดูให้เป็นทางเลือก
อ่าเป็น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 สถานที่ที่เลือก
อ่า
มาปลูกต้นไม้ให้รอบคันที่เลยนะอ่าแล้วก็ข้างในก็
อ่า
ทำเป็นนาผืนเล็กๆ
ใช่แบ่งนะสมมติสิบเอ็ดไร่สองงานนะท่านแบ่งเป็นนาสักห้าไร่สมมตินะอ่าผมว่าแนวคิดนี้ดี
อ่า
นาห้าไร่อ่าสวนเกษตรสัก ห้าไร่เป็นสิบแล้วนะ
อ่า
อะไรอีกไร่หนึ่งก็ขุดสระแล้วก็ปลูกบ้านไง
ก็แล้วแต่ท่านเลย
อ่า ไม่ใช่ว่านาก็ทำนากันอย่างเดียวนี่นี่คือคนสมัยก่อนทำนาทำนา
อ่า ทำให้ครบ
อ่าอันนี้เราทำนาด้วยทำสวนเกษตรอ่าผลไม้อะไรผักผึกนี่ครบวงจร
ท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านหมดเลย
เออ มันจะได้มีเงินหมุนเวียนไง
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหม เนี่ยสะพานนี่โอ้โหสะพานใหม่ๆเลย
ไหนสะพานไหน
ต้องค่อยๆข้ามนะ
สะพานอะไร
สะพานเป็นไม้เออตามบ้านตามชนบทเขาเนี่ยถ้า
ไอ้พูดไปเล่นนี่มันจะข้ามยังไง
ได้ เดี๋ยวจะพา
เฮ้ย เขาเอาไว้กั้นเขตหรือเปล่า
ไม่ใช่เดี๋ยวจะพาเดินอ่ะ
อันไหนลองดูดิอ่ะถ้าล่วงล่ะ
นี่ ล่วงก็เปียก
ก็เปียกถ้าล่วงอันนี้มีท่าน เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมบอกว่าเอาไปห้าร้อยถ้าล่วง
เดี๋ยวล่วงสองรอบ
สองรอบเลยอ่ารถใหม่ก็ที่
อ่ะ เอาเดี๋ยวหลบก่อนดิ
เห็นอย่างเงี้ยรถเยอะนะเส้นเนี้ย
เยอะเยอะ
ไหนที่ข้ามยังไง
เนี่ยอันมีจะมีต่างประเทศเนี่ย
เฮ้ยพูดไปเล่นนะ
ลาวลาวลาวเนี่ย
จับราวอีกแล้ว
อ่า
เรากันตก
อ่าอันเนี้ยแต่เนี้ยมันจะอาจจะพลิกไปพลิกซ้ายพลิกขวาเดี๋ยวก็ทำให้ใหม่
อ่า
เนี่ยเดินค่อยๆเดินเนี่ย
เมื่อก่อนมุกนี้เขาเล่นกันบ่อยนะตลกเนาะ
อ่า
เราไม่ได้มาล้อเลียนนะจับราวจับราวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ครับ อ่า
เราเราไม่เราไม่เล่นอย่างนั้น อ่าตรงไปเรื่อยๆ
อ่า
ไม่ร่วงด้วย
ไม่ร่วง
อ่ะแล้วผมจะไปยังไงอะ
อ่าตามมามา
ไอ้ที่มีอะไรเคืองกับผมปะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
เดี๋ยวเหยียบไว้มันจะได้ไม่ค่อยพลิก
ที่เหมือนต้องเหยียบดีกว่า
อ่ะ
ผมจะสบายใจมากกว่า มันทีมันเหมือนมีอะไรแค้นๆกันอยู่เปล่า
<laughs>
เนี่ยที่อื่นไปได้ผมก็ไปได้
ได้
อ่า
ตูมตูม
ไม่มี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  อ่าไปเลยที่อื่น
อ่ะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวผม ถ้าล่วงก็ไม่มีใครเห็นหรอก
<laughs> รีบลุกขึ้นมาเลยไง
เห็นทั้งประเทศ <laughs> เห็นทั้งโลก
<laughs>
อันนี้บ้านใครเขาอะ
อันนี้คือ ละแวกเนี้ยเขาทำนาใช่ไหมก็ มีรถ
ที่พัก
รถมาแล้วก็เอา
อืม
ข้าวมั่ง
นี่มีหม้อข้าวมีอะไรพักผ่อนเลย
อ่า
ที่หนึ่งมันต้องดูตรงนี้หน่อยที่หนึ่งเห็นเลยเห็นเลย
เห็นไหม
ธงชมพูนี้
ครับ
ไปถึงไหน
โน่นโน่นโน่นข้างหลังก็มีรถโอ้โหโน่นเห็นไหม
ตรงข้างหลังนู้นเลยนะไอ้มีต้นอะไรพุ่มๆเนี่ยนะ
อ่า ใช่
ลึกกี่เมตรเนี่ย
สองร้อยเมตร
สองร้อยเมตร
อ่า
นี่คือความลึก
ครับ
ความกว้างเท่าไหร่นะ
เก้าสิบเมตร
เก้าสิบเมตร
อ่า
ใช้เงินเท่าไหร่นะผมลืมอีกแล้ว
ตอนเนี้ยเขาเจ้าของบอกไว้สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
อ่าออกค่าโอนเจ้าของออกค่าโอนให้หมด
ออกค่าโอนออกค่ารังวัด
แล้วค่ารางวัลวัดเขาอะไรเขาจัดการให้หมด
เออ
ที่ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเหรอ
มีมะม่วงอะ <laughs> มะม่วงกับกะปิ
มะม่วงใช่ไหม ขากลับนะ
อ่า
เราไม่ได้ขโมยนะเราขออ่าเราขอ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 คุณป้า
อ่า โอ้คุณลุงเมื่อกี้คุยยิ้ม
มีกะปิด้วย
มีกะปิด้วย
โอ้โห แล้วเขาทำอะไรในที่อื่น
เนี่ยเขาสูบน้ำ คือตอนเนี้ยเขาหว่านข้าวใช่ไหม
อ่า
อ่าชาวนาก็หว่านข้าวปุ๊บถ้าข้าวมันแช่น้ำมากๆมันจะเน่า
อ่า
เอาน้ำออก อ่าเอาน้ำออกไว้แล้วพอปล่อยไปสักสามสี่วันข้าวจะแตกหน่อ
ทำออก สีเขียวๆตัวเล็กๆก็สวยเลย
ปึ๊บ อ่า อ่า สวยเลย
อันนี้พอเข้ามาก็สวย
ครับ
เอ๊ะอย่างนี้ถ้าเราไม่ได้มาอยู่เนี่ยเรามาปลูกบ้านหลังเล็กๆแล้วเอาไปชมบรรยากาศ
เอ้าได้ดิ ได้
สบายเลย
ระบายเลย
อ่าเอาแล้วจะเข้าไปที่เรายังไง
เดี๋ยวไปเดินข้างโน้นทางนี้มันก็จะเป็นสะพานอย่างไม้เมื่อกี้เนี้ย
อ๋อนี่ในสะพานไม้อย่างนี้
อ่าแล้วมันติด เออมันติดเครื่องอ่าสูบน้ำด้วยเดี๋ยวมันจะอันตราย
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเขาบอกเขาจะเอารถยนต์เข้าเข้ายังไง
รถยนต์อ่ามันจะมีสะพานสี่ร้อยเมตร ข้ามทางโน้นก่อนหรือไม่
เข้าที่เราอะนะเข้าที่เราอะ
อ่าหรือไม่งั้นก็ไปขอทางชลประทานเขาบอกขอ ทำทางข้าม
หมายถึงตรงนี้เหรอ
อ่า
ถ้าไม่ข้ามตรงนี้ก็เลยสี่ร้อยเมตรก็อ้อมมาทางนี้แต่ทางนี้เข้าที่เราอะเนี่ย
อ่า มันมีมันมีนั่น
อ๋อมีด้วยเหรอเอาไปสักหน่อยดิไปสักหน่อย
มีท่อเขาฝังไว้เออ
กล้วยพันธุ์อะไรในที่หนึ่ง
กล้วยน้ำว้า
น้ำว้าใช่ไหม
อ่า
บางคนบอกเอ้ยไอ้สองคนนี้มันพูดกันนอกทางนอกลู่นอกทางทำไมไม่เข้าไปรีวิวในที่
เอาจะไปไงน้ำเต็มอย่างนั้น
น้ำมันขังอ่าเขาเตรียมไอ้นี่กันหว่านข้าวกัน
<laughs> อ่า ครับ
ข้างหลังนู่นนะป่ากล้วยข้างหลังนู่นนะเนาะ
อ่าใช่
ไกลๆนู่นนะนะ
ใช่
แปลงนี้เชียร์อย่างเดียวคือทำโคกหนองนาปลูกป่า
โคกหนองนา อ่า
อ่าทำเกษตรอ่าทั่วไปเหมาะ
อ่า ครับ
อ่าตรงนี้ถ้าอยากให้มันโล่งก็มาทำได้
ทำได้
ตัดเติดได้หมดเลย
ใช่
ในที่อื่นที่บอกว่ามันเป็นอะไรนะ
เขาเรียกทำทางข้ามไว้
ทำทางข้ามไว้
อ่า ผมดูด้วยสายตาเนี่ยเกือบเกือบร้อยเมตรนะเนี่ย
หน้ากว้างเนี่ยนะ
เออ เหมาะเลยละ
โอ้ยมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าทำจริงๆนะเกือบเป็นจะเป็นจัตุรัสเลยนะแต่ว่า
บางคนบอกเฮ้ยแล้วถ้าฉันดูเนี่ยฉันไม่มีเงินดูได้ไหม
เอ้าผมไม่ได้เก็บตังค์ท่านผู้ชมเมื่อไหร่ล่ะ
วันนี้ไม่เก็บนะ
เออท่านท่านมาจองนะผมเก็บ
อ่าไม่ต้องกลัวดูไปเถอะด้วยอะไรเพื่อสร้างกำลังใจ
อ่า
สร้างการเก็บเงิน
เฮ้ยสองล้านเจ็ดแสนกว่าเนี่ยฉันมีอยู่สองล้านห้าแล้วเหลือไม่เท่าไหร่
อ่า
ของอีกสักสิบวันนะได้แล้ว
อ่าก็ลองดูลองดู
อ่าเออ
อันนี้ใช่คนละครึ่งได้ไหม
คนละครึ่งนี่โครงการของรัฐบาลเราไม่ได้เข้าไปร่วมด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ผู้ชายครึ่งหนึ่งพี่ผู้หญิงครึ่งหนึ่ง
<laughs> เอออย่างนั้นได้
ได้ใช่ไหม
ได้
ผัวครึ่งเมียครึ่งกับพูดง่ายๆอ่าได้นะบางคนบอกอยากให้แม่ซื้อให้
เออ ได้
ก็แม่ครึ่งหนึ่งพ่อครึ่งหนึ่ง
อ่ะ
ก็ได้แล้ว
ได้ครึ่ง
อ่าก็ได้หมดทุกอย่าง
อ่า คนละครึ่งแล้วไม่ได้แบ่งให้คนละหกไร่นะ <laughs> เอายกผืนไปเลย
เอาไปหมดเลยอ่าใช้สิทธิ์ได้นะครับคนละครึ่ง
เออ <laughs>
ใครอยากใช้ก็ลองไปใช้ดู ถ้ามาซื้อแล้วใช้ใช้อะไรนะเราชนะได้ไหม
เราชนะ ใช้ได้นะ
ใช้ได้
เออ
เราชนะก็คือให้พ่อแม่ซื้ออ้อนอ้อนอ่า
อ่า เราชนะแล้ว
พ่อแม่ซื้อให้แล้ว
เราไม่ต้องจ่ายตังค์
เราชนะอ่าเราฟรีอ่าใช้ได้หมด ใช้ได้ทุกสิทธิ์มีสิทธิ์อะไรกัน
อ่าหมอสามสาม
มอสามสามนี่มันคืออะไร
เออเขาเรียกว่า หมู่บ้านสามทับสามไงอย่างเงี้ยจังหวัดลพบุรีหมู่สามทับสามอะไรก็ไม่รู้หมอสามสาม
ทำไมอ่ะ อ๋อ มันเยอะเนาะ
<laughs> เยอะ
ทำไมออกมาเยอะจัง
<laughs> แล้วแต่ใครคิดอะไรได้ก็เอามา
อ่ะวันนี้ว่างก็คิดก็ต่อไป
อ่า ประตูน้ำยังไงที่เราข้ามที่เราเราให้ดูฝั่งโน้นเนี่ย
อ๋อนี่นะนี่นะ ที่เราบอกกับประตูน้ำเนี่ยนะ
อ่า ฮะ เอา
เวลาเปิดน้ำก็เข้านาเรา
ขึ้นได้
อ๋อมันก็หมุนอย่างเงี้ยนะ
นะ อ่าเนี่ยปิดอันนี้เปิด
อ๋อ
เนี่ย พวงมาลัย
พวงมาทำไมเรียกพวงมาลัยอ่ะ
<laughs> ก็เหมือนเหมือนพวงมาลัยรถไหมล่ะ
อ๋อคล้ายๆกัน
เออ
ใครอยากรู้ว่าไอ้ตรงนี้มันหมุนยังไงก็ลองมาชมดู
อ่า
บางคนไม่มีโอกาสนะ
อะไรเนี่ยโอ้โหสมบัติของ กรมชลประทานอ้าว
ใครจับสามปี รีบรีบจับนี่ก็โดนแล้วที่ออกมา
<laughs> เขาเขียนเขาเขาเขียนไว้ด้วยจริงๆอ่า
อ๋อ เขาเขียนไว้เขาห้ามขโมยเพราะเหล็กเนี่ยมันขายได้อ่าเดี๋ยวนี้ฝาเฝอท่ออะไรเขามีชื่อเจ้าของหมด
อ่า อ่าแต่ที่นี่ดีไหมยังอยู่เหมือนเดิม
มีมี ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่า
เพราะไอ้คนเอาเนี่ยโดนไปแล้ว
โดนไปแล้วยังไม่ออกเลย
ยังไม่ออกเลยก็เลยไม่มีใครกล้าเอา
<laughs> เน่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 
อ๋อตรงนี้เหรอที่บอกทางเข้า
อ่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมหมุนตัวนิดนึง
เรามาถมเพิ่มก็ได้
ได้หมด
ได้หมด
ที่ถึงประตูน้ำนี่มันปล่อยน้ำมาตรงนี้
ปล่อยมานี่
แล้วน้ำก็มาตรงนี้เลย
ครับ
โอ้เยอะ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 
อันนี้ก็ปิดไว้นะเพราะว่า พอเขาน้ำออกเสร็จอีกสักประมาณสิบกว่าวันพอข้าวแทงหน่อมาสักหน่อยหนึ่งเอาน้ำเติมเข้าไป
เติมมาไปให้มันโต
อ่าแล้วก็ใส่ปุ๋ยเออ
อ๋อได้หมดได้หมดแถวนี้น้ำมันโอเคตรงนี้มันรกเพราะเขาไม่ได้ดูแลอยากทำให้โล่งก็ซื้อแล้วไปทำเอา
ครับ อ่า ครับผม
อ่า นี่นี่นี่ขอบเขตที่นา
ปลาเปิดเนี่ยโอ้โหเนี่ย
โอ้มีปลาที่อึ้ง
มีสิ ปลากบ
ตรงนี้หน้านะเขาเรียกอะไรหน้าปักเบ็ดเนาะ
เออ
มีมีเขาเรียกอะไรไอช่อนเหรอ
ช่อนช่อนช่อนป๊อกอะไรเยอะแยะเลย
มีไหม ปลาเสือมีไหม
ปลาเสือปลาเสือมันจะอยู่ในคลอง
แถวนี้ไม่มี
อ่ามีมีแต่มันอยู่ในคลองตัวจะไม่ค่อยโตทีนี้ถ้าเป็นแม่น้ำมันจะโตโต
อ๋อ
เออปูปูไปแล้วลงไปแล้ว เออแถวนี้แสดงว่า
มันอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
อ่าแสดงว่ามันมีครบ
อ่ะ
ปลา
ปู
ปู
กบ
หนูล่ะ
หนูก็มี
งูอ่ะ
แก๊กแก๊กงูมันก็มี
มันมีอยู่แล้วธรรมชาติ
เออ แต่ตอนนี้เรามามันไม่กลัวมันไม่กล้ามาแล้ว
โอกาสมันน้อย
อ่า
ที่จะอะไรนะปะทะหน้ากันประจันหน้ากัน
อ่า ครับ
อ่านี่นี่แปลงนี้
เนี่ย
นี่ยานนู่นเลย
เห็นไหม
สองช่วงนะสองล็อกเนาะ
อ่าสองล็อก
ที่ที่โดนมาสองกระทงเนี่ยนะ
ครับ
อ่า
กระทงละสามเดือน
ก็หกเดือน
หกเดือน
อ่า
สบายสบายไป
อ่าโล่งใจไป
อ่า
ไปไปไปตรงธงหน่อยเหมือนเราใช้มีชัยชนะแล้วมันตรงธงได้
<laughs> อ่า
วันนี้เราไม่ได้พาเดินดูรอบก็ลองดู
ครับ
สิบเอ็ดไร่อีกครั้งหนึ่งที่ผมก็จำไม่ได้
สิบเอ็ดไร่สองงานหกสิบสองตารางวา
อ่าที่อำเภอเมืองลพบุรี
ครับผม
ห้าจุดเจ็ด ล้าน
เอ้ยสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น
โอ้อ่าสองนั่นแหละตามที่อึ่งพูดนั่นแหละ
อ่ะ
อ่าจำไม่ได้แล้ว
ไปห้าล้านเดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็ซวยอีกจำมั่วไปหมด
เออ
เราไม่เดิน
ไม่เดินดิ
อ่าเราไม่เดินไม่เดิน
อ่าน่ะไม่เดิน
ไม่เดินจริงๆ
อ่าไม่เดินจะลองไม้หน่อยอะ
โอ้ยที่อื่น ถ้าเอ่อมีคนถามว่ามันลึกไหมล่ะ
น้ำเนี่ยเหรอ
อ่า
น้ำนี่ประมาณอ่าสิบกว่าเซน
คืบหนึ่ง
อ่า
อ่าดูมันลึกก็ไม่ลึกนะ
ครับ
ที่มีน้ำทั้งหมดดีที่เรา
ที่เรา
อ่าพูดง่ายๆเลยที่มีน้ำทั้งหมด ไปข้างๆนี่ใช่ไหม
แปลงนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อ่า แต่เขาก็ทำเตรียมละพอก็ไถไปแล้วแล้วพอน้ำมันชุ่มใช่ไหม
ที่อื่นน้ำท่วมที่อื่นน้ำท่วม
ตี น้ำเขาเปิดมาเขาสูบจากนู่นมาใส่อันนี้ไง
อ๋อเขาไหลไหลไหลเวียนกัน
อ่า ครับ
พวกนี้มีสารเคมีไหม
บางแห่งมี
บางแห่งก็มีบางแห่งก็ไม่มี
อ่าเราไม่เราไม่
อ่า ไม่ก้าวไก่เขา
อ่า
อ่าบางคนเขาก็ไม่ไม่ไม่เติมเขาก็บอกมันไม่ไม่งาม
อ่า
ขายไม่ค่อยได้
ครับ
ก็แล้วแต่เขา
อีกคนใช้สารเคมีอีกคนใช้ชีวภาพ
ก็แล้วแต่
มันก็แล้วแต่เขา
หยุนหยวนกันไป
อ่า
เราไม่พูดถึง
ครับผม
นี่นากล้วยยังป่ากล้วยทั้งหมด
อ่าเห็นธงอ่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็นัดชมนัดเจอกันที่ลบอ่าโรบินสันลพบุรีก็ได้
อ่าโรบินสันลพบุรี
แล้วพาเข้ามาชม
อ่า
อ่าจะได้ดูละแวกนี้ด้วย
ก็ลอง ไกลไหมจากโรบินสันมานี่
ประมาณผมว่าไม่น่าเกินแปดกิโลอะ
จากกรุงเทพกี่โลนะเมื่อกี้ที่อึ่งบอก
ร้อยสิบกว่า
อ่าอ่า
อ่าถ้าเข้า
ที่อึ่งจะเดินเหรอ
เดินเนี่ย
เนี่ยจะเดินหรือไม่เดิน
ไม่เดินอะ
อ่าไม่เดินผมกลับ
อ้าวไป
เมื่อกี้ผมเห็นขุยอะไรอยู่ขุยหนึ่งที่อึ่ง
<laughs> ขุยปูขุยปู
ขอเป็นวิทยาทานหน่อยดิ
อ่าเนี่ยเหรอ
ไหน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 
นี่ มันจะมีปูนี่นี่นี่อันนี้ก็เป็นปู
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่อันนู้นก็ปู
นั่นนะ
อ่านี่ขุยปูเนี่ย
เอาแล้วจึงจับมันไม่หนีบเหรอ
เหมือนอยู่ในรูนี่แหละ ไอ้กล้ามนี่
ไหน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  มีจริงอ่ะ
มีตัวลงไปแล้วลงลึกแล้ว
โอ้นี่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 
เนี่ยมันจะขุดดินมาไหมดินดินดินดิ
ดินดำเลยนะ
โอ้โหนี่ เหนียวดิจัง
มันเป็นดินผสมเนาะ
ใช่
เหนียวผสมร่วน
อ่า
อ่าแล้วขุยอย่างนี้แล้วที่อื่นนี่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 เอาเห็นเห็นเลยนี่นี่นี่
อ่าปูเหมือนกันปูเหมือนกัน
นี่นะ
อ่า
โหมันมันชอบอยู่ใต้ดินเหรอ
ใช่มันจะเวลานั้นก็หลบศัตรูก็มุดรูปุ๊บ
อ๋อ เย็นไหมข้างล่างอ่ะ
น้ำเย็นดีเนี่ย
ในรูเย็นไหม
เย็น
ตอนนั้นที่อึ่งอยู่นานไหมตอนนั้นในรู
เอ่อสี่วัน
สี่วัน
ครับ
แล้วก็ค่อยขึ้นมา
อ่า
ผิวดินก็เลยสัมผัสกับตัว
อ่า
ตัวก็เลยเป็นสีนี้
ใช่
อ๋อนี่หลายคนไม่รู้ที่มาที่ไป
อาจารย์ดูปูไหม
ถ้ามีก็ดู
นี่ไงมันขึ้นมาแล้วเนี่ย
นี่ที่อึ่งทำอะไรอ่ะ
แย่ปูแย่ปู
เอาหญ้าใหญ่นี่มันขึ้นเลยเหรอ
เออมันเดี๋ยวให้มันหนีบไง
อ๋อ
ไม่กล้ามือล้วง
มือดินิ้วชี้อ่ะ
<laughs> เนี่ยมันมีตัวนะมีมีขาโผล่เมื่อกี้นะ
อ๋อเอาปล่อยมันเดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวพวกโลกสวยก็หาว่าที่อื่นทารุณอะไรอะทารุณสัตว์อีก
เนาะ เออ
ไม่เข้ากับหน้าตาอีก
ใช่
อ่าหน้าตาเป็นคนทำบุญทำมัดแต่ไปฆ่าสัตว์อย่างนี้เดี๋ยวเขาว่าเอา
ใช่ อ่าแต่เนี้ย
ไปที่อื่นไปส่งกันข้างหน้า
อย่างที่บอกไว้เนี่ยมันมันอุดมสมบูรณ์
ไปส่งตรงนี้ดีกว่าที่อื่น
เอาตรงนี้เนาะเห็นน้ำไหลๆเนี่ยเนาะ
ตรงนี้ อ่า
อ่า จบแล้วกระโดดน้ำเลย
อ่าเย็นเลยอ่ะ
อ่า
อ่ะตรงทงนี่ตรงทงเนี่ยมันดูแบบ
นี่เนาะ
ตัดสีผิวดี
ก็ ฝากไว้ด้วยแปลงเนี้ย นะครับสิบเอ็ดไร่สองงานหกสิบสองตารางวา
ขายเท่าไหร่นะ
สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
อ่าคุดแดงด้วย
คุดแดงด้วย
ผืนแค่หน่อยกี่ผืน
โฉนดผืนเดียวสิ
ก็ลองมาดูเอาถ้าใครชอบแต่ถ้าคนบอกเฮ้ยฉันไม่ชอบอ่ะ
อ่า ครับ ไม่ชอบก็ดูที่อื่นก่อน
ที่อื่นก็ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบก็ดูไปเถอะช่องเนี้ยเขามีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง
อ๋อส่วนใหญ่สาระกี่เปอร์เซ็นต์นะ
สาระ สาระแทบจะหาไม่ได้นะ
หาไม่ได้นะช่องนี้ช่องนี้ถ้าจะหาสาระหาไม่ได้แต่ถ้าไร้สาระล่ะ
อ่า <laughs> เยอะ
เกือบเต็ม
อ่า
อ่าก็ลองดูเราแฝงไปด้วยข้อมูล
ครับ
อ่าเห็นที่ถึงบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัว
ครับยาหมด
ข้อมูล ข้อมูลนี่ไม่มี
<laughs> ไม่มี
ไม่มีเลยสาระหาแทบไม่ได้
สาระเลวหรือเปล่าไม่รู้
โอ้
<laughs> แถวบ้าน
ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูด ถ้าแปลงนี้ใครอยู่ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
พิมพ์ให้หน่อย
อ่ะพิมพ์มา
ว่าอยู่จังหวัดไหนอ่าอยู่อยู่ประเทศไหน
อ่ะ อยู่ประเทศไหน
แล้วถ้าคนไทยล่ะ
คนไทยอยู่จังหวัดไหน
พิมพ์มาให้หน่อย
พิมพ์มาให้หน่อย
อ่าที่อื่นอยากรู้จัก
ครับ
อ่าพิมพ์มาอยู่จังหวัดนู้นอยู่จังหวัดนี้
อ่า
อ่าเพราะที่อื่นเนี่ยมีบ้านกับทุกจังหวัด
ใช่จะได้ไปพักผ่อน
อ่าเวลาไปบ้านจังหวัดนู้นจะได้แวะไปหาท่านได้ไปเยี่ยมไปเยียนไปเอาขนมที่ท่านจะซื้อให้ฝากได้อ่า
อ่า อ่าพูดซะเสียวสันหลังเลยไหม
<laughs> อ่าอันนี้เราเราพูดเล่นกัน
อ่า
อ่าเราที่อื่นนี่ไม่ได้มีทุกจังหวัดนะครับ
ครับมีเป็นบางบางโอ้
มีมีทุกอำเภอ
มีคนเดียวมีคนเดียว
มีคนเดียว
ครับผม
คนเดียวคืออะไร
มีแฟนมีเมียคนเดียว
อ๋อรักเดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียว
อ่าผมก็พูดไป
<laughs> เหมือนจะเห็นภาพไหม
เหมือนเหมือนกันนึกรู้หมดแล้ว
<laughs> อ่าก็ขอฝากไว้ด้วย สิบเอ็ดไร่สองงานหกสิบสองตารางวาสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
อ่าอย่าลืมเราเราไปกันแล้วเนาะ
ครับ
ถ้าอยู่จังหวัดอะไรพิมพ์มา
พิมพ์มา
อยู่จังหวัดประเทศอะไรพิมพ์มาเก้าเก้าเก้าไม่ต้องพิมพ์
พิมพ์มา ไม่ต้องพิมพ์
ถ้าพิมพ์มา
ก็ขอบคุณมาก <laughs> ถือ
ก็ขอบคุณมากก็แสดงว่าท่านก็มั่วเหมือนกัน
อ่าถือว่าถือว่าท่านดูช่องเราอยู่
ท่านดูท่านดูท่านดูแต่ท่านไปใช้ความรู้สึกเดิมว่าเคยพิมพ์ไงอ่าท่านไม่ผิดท่านไม่ผิด
อ่า อ่า ไม่ผิด
ที่อื่นผิดคนเดียว
ครับเออ
ไปกลับร้านท่านผู้ชมเถอะ
<laughs> ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแปลงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผลจากโควิดสายพันธุ์ใหม่จะมาอีกแล้วสายพันธุ์อินเดีย ก็
อินเดียนี่มันเป็นยังไง
มันออกสายพันธุ์รุนแรงกว่า
รุนแรงกว่า
แล้วลอกหนึ่งแล้วลอกสองยังไม่เท่าไหร่แล้วลอกสามนี่สายพันธุ์อินเดียเข้ามาอีกอ่ะ
ตอนนี้เราเจออะไรนะอังกฤษ
อ่า
ทำไมมันไอ้ออ่างนี่มันทำไมมันอันตรายอย่างที่หนึ่ง
อึ่งด้วยเหรอ
อารวมไปสิอังกฤษอินเดียนี่สายพันธุ์น่ากลัวแล้วถ้าเจอสายพันธุ์ที่อื่นออ่างนี่
<laughs> เออ น่ารักน่ารัก
น่ารักใช่ไหมอ่า
อ่า
ทำไมมันมีตออ่างวนเวียนอยู่แถวนี้จัง
อ่าทำ
กำนันโอ้อย่างเงี้ยมันมีอะไรยังไงมัน
<laughs> เออ วันนั้นไปดูอ้นเออ
เออมั่วไปหมดนะ
โอ้ เออ
เอาไปเถอะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไปอย่างอื่นละ
ไปเถอะเดี๋ยว เออเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อรำคาญก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
อ่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะครับร่ำรวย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 นะครับ
รวยแล้วรวยอีก
รวยแล้วรวยอีก
อ่ะไปพอแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอย่าลืมแปลงนี้นะครับ
ครับ สิบเอ็ดไร่สองงาน
สิบเอ็ดไร่สองงานห้าล้าน
หกสิบสอง สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเออ
สองล้านเจ็ดแสนทำไมผมมันจำไปขนาดนั้น
นะ
จำคูณสองเลยอะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม